สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีรีวิว วันนี้จะมาสาธิตวิธีการชง ชานมโกโก้ขนาดแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงโกโก้ นมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำร้อน น้ำแข็งและก็น้ำชานะครับ ชาไทยนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ผงโกโก้ สองช้อนชานะครับ โกโก้ที่เราใช้ยี่ห้อดัชนะครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร โกโก้หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ ต่อไปชานะครับ ชาไทย ชาแดงนะครับ ยี่ห้อชาตรามือนะครับ เรากรองไว้แล้วนะครับ หกสิบมิลลิลิตร นะครับ โอ้ชาหอมมากเหลือเกินนะครับ คั้นออกให้หมดเลยนะครับ ชาไทย หกสิบมิลลิลิตร นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร สีสวยมากเลยนะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ ต่อไปน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว สิบหก ออนซ์นะครับ เทชาลงไปก่อนนะครับ ชาออกสีส้มนะครับ จากนั้นก็ท็อปหน้าด้วยโกโก้นะครับ ออกเป็นสองชั้นชัดเจนเลยนะครับ สองโทนนะครับ น่าทานเหลือเกินนะครับ ชงง่ายมากเหลือเกินนะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ราคาขายอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ